โอ้ยขาอวบ
จ้ะ
โอ้ยดอกงามเลยครับผม
เมื่อกี้เห็นมาอีกแล้วได้ดอกหนึ่ง
อยู่ไสโอ้ยอีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ยดอกงามแบบใหญ่แบบงาม
อุ้ย ขาก็ใหญ่เด้อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุผู้สุคนอีกคือเก่าครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า มื้อนี้พบกันวันที่ 27 ตุลาคม 2566 จ้าพี่น้อง อันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาไปหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้า
แม่นครับผม
พี่การทางก็มาปลาลางบ้านน้องเมฆคือเก่าค่ะตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเราหาเห็ดกอเห็ดทั่วไปหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จากสิมานเห็ดปวกหรือบ่เนาะจ้ะเขาเจ้าหมานกันหลายๆเขาเจ้าเก็บน้ำไผ่ยางเนาะจ้ะ
ครับผม
ในป่าหมู่บ้านแม่กิ๊กก็ได้บ่กี่ดอกจ้ะมื้อนี้ก็ไปตามรุ่นตามชมเบิ่งค่ะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะ ไปกันจ้า
ไปกันครับผม เอาเลยครับผมเขามาห่มเห็ดกออีกครับผมมาเบิ่งเห็ดกออีก
หมดเลยแหกมาเนาะ
สองดอกแรกแหกหมานครับผม ดอกเห็ดกองามเลยครับ
สวยๆ
โอ้ยขาอวบ
จ้ะ
เป็นอีกครับผม แบบงามเลยเนาะ
เห็นจ้ะ อีกจ้ะ
นี่แม่นบ่
โอ้เฮ็ดกอหลอดแม่นอยู่อ้ายเพิ่นเป็นหลอด
แม่นบ่
แม่นอยู่อ้าย
พี่
ว้าวดอกนี้คืองามแท้
แบบงามเลยเนาะ
อุ้ย มันเป็นนางเอกอะโลด
อุ้ย
<laughs> อีกดอกจ้ะ
โอ้ยขา
ขาเพิ่นปวกได้
ปว กมาวุ่นวายแล้วเนาะ
ปวกก็กินบ่ปวกจ้ะ ก็อีกจ้า อุ้ย
อุ้ยขาอวบเนาะ
แม่นจ้ะขาอวบตันๆเลยจ้ะ กอแดงสวยๆจ้ะ
ดอกกำลังตกออกเลยครับ โอ้ยดอกงามๆเลยครับผม
เมื่อกี้เห็นมาอีกแล้วได้ดอกหนึ่ง
อยู่ไสล่ะ
นี่
เก็บดอกหนึ่งสายตาแนมไปอีกดอกหนึ่ง
<laughs> เนี่ยมาอีกก็เห็นอีกจ้ะ
โอ้ งามอยู่เนาะ
งามอยู่เด้ จ้ะ จ้ะ
เอางามแล้วครับ แดงจ้อยว้อยแหละครับผม โอ้แม่งกินแน่ครับผม
อุ้ยขาขึ้นเนี่ย
ขาใหญ่ติล่ะ
ปาดใหญ่เลยที่นี่ไอ้
โอ้ยขาแบบใหญ่เลยครับ
ยังอีก
นี่ครับผมอีกดอกหนึ่ง
จ้ะ
ขาขาวจนพูนเลยครับ
จ้ะ อีกจ้ะ โอ้แม่กินแล้วจ้ะมันแสบหลายเด้อจ้ะ
เบิดไปกึ่งหนึ่งเนาะ
จ้ะ เอานี่ดอกนึงจ้ะ งามตัวละ อีหยังแดงๆนี่โอ้ว่าแต่เห็ดบ่แม่นตัวนี้
คิก
โอ้สีเดียวไปตองเนาะ
ใบตองหลายเนาะ
จ้ะ งามตัวละ
แม่
ดอกนึงจ้ะโอ้ดอกสวยๆเลยจ้ะ พอคิก เพิ่นไปหาอีกหอมหนึ่งนะจ้ะ
ดอกบางใหญ่เลยครับผม
ใบตองหนาเนาะบ้านเขาก็บ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้อง
แม่ครับ โอ้ยดอกยังขาวคือเก่าครับ
จ้ะ
โอ้ยนี่อีกดอกนึงครับผม
ขางามจ้ะ ดอกจ้ะ อึ๊บ งามจ้ะ ดอกจ้ะ แดงกอจ้ะ
สองดอกเนาะกำลังพ่นขึ้นมา
อีกสองจ้ะ แดงกอกันจ้ะ
ดอกครับกำลังพ่นขึ้นมาอีกคือกันครับผม
โฮมในดินเหลือมแห้งเนาะ
แม่นแต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มเด้ <laughs> เป็นแต่ฝนตกอยู่ครับมื้อนี้
ครึ้มก็ครึ้มอากาศก็เอาพี่น้อง ฝนสิตกหรือเห็ดสิออกก็บ่ฮู้ค่ะ
แมง
บักหอยอ้าย
แคะไป บ่ห้อยแคะเนาะ
แม่นบักหอยบ่มี กระดอง
ดอกที่สีใหญ่อยู่เนาะนี่เนาะ
กำลังสิไปเนี่ยมาเห็นอีกดอกจ้ะ
งามอยู่ครับ
งามจ้ะ
พี่ดอกนี่พี่น้อง
ได้บานได้บาน ฮึบ
บานแบบงามครับ
จ้ะ ทองขาวแห้งเนาะ
แม่นครับ โอ้ยดอกนี่พี่น้อง งามคือเก่าเนาะแม่กิ๊ก
งาม แม่นจ้ะ ขาขาวจนพูนจ้ะ
เฮ็ดหยังนี่แม่กิ๊ก
นี่บ่ เห็ดเบื่อบ่เคยกินจ้ะนั่น อีกดอกนึงไอ้
โอ้โห แมงแขะขนาดเนาะ
แม่นจ้ะแขะไปฟังหนึ่งไอ้ อู้กำลังจอกันมาอีกนะ
โป๊ะไว้ เออ แฝดครับ
แขะติดกันเนาะ
แม่น
จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ อีกจ้ะ พูดอีกอ้ายดอกไง
โอ้ยดอกนี่
นี่จ้ะ
แบบงามเนาะ
ดอกไง จ้ะ
แต่ยังมีแมงใหญ่ขึ้นไหม
มีอีกดอกบานอีกอ้ายพูน
ใช่ล่ะ
พูน จ้าดอกบานที่ว่านะบานงามแน่นอนเนาะ
แม่นครับ
แถมยังมีดอกซ้อนอีกจ้าพี่ <laughs> มีจูมซ้อนไว้อีกโอ้ส่งไปตะมานนี่จ้ะมาเนี่ย
โอ้ยดอกนี้งามแบบใหญ่แบบงามครับผม
อันนี้ก็ สวยจ้า อันนี้เชือกคนอีกเด้
เนาะ
อีกแล้วดอกงามเลย
โอ้ส่งคืออยู่ครับมื้อนี้
ดอกนี้ยังสวย
เนาะ
จ้า
โอ้ยแบบงาม
นี่โอ้ย
ขากรอบแห้ง
จ้าโอ้ยตันแฮะ
โอ้ยดอกงามๆครับผม
แดงกอ จ้ะ แดงกออีกดอกจ้า
หากหลายคักเนาะ
จ้ะ ดอกจ้า โอ้
ขายาวเนาะ
ดอกน้อยๆแต่ขายาวจ้ะ
เทศปอดอก
ก็แดง
งามคักเนาะ
อุ้ย ปืดขากันใหญ่เลย
แบบอวบเนาะ
แม่นจ้ะ
มันมีคนอีกไหมกิ๊ก
นี่จ้ะ
ดอกนี้
ก็งามเหมือนกันนะอันเนาะ
นี่
อีกไอ้
ดอกหน่อยเนาะดอกนี้เนาะ
เกิดไม่ดอกนี่
แต่ว่าก็เริ่มงามแล้วล่ะ
จ้ะพอดีแกง
เขาสีแน่เลย
จุ่มสวยๆเลยเนาะไอ้เนาะ
นี่ครับ
จ้ะ
ครับขอมาเบิ่งเฮ็ดแดงหนาอีกเนาะไม่กิ๊กเนาะ
จ้ะพออีกแล้วจ้ะจุ่มๆปีอีกไอ้ นี่
นี่ครับผม มันงามอยู่ครับ กำลัง
กำลัง
ตะเปาะ
จุ่มค่ะพี่อีกดอกนึงไอ้
ไปล่ะ
นี่
โอ้งามอยู่ตัว เอาเห็นสามเลยครับมันนี่
แน่นดีแท้ จ้ะ พูดอีกสองดอก นี่จ้ะโอ้ยสองดอกนี่งามๆเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
เขาสีแล้ว
ดอกแข็งดีเนาะ
แม่นจ้ะฝนบ่ห้ามได้ อีกจ้ะแดงหนาอีกหน่อยเนาะ
แม่นครับดอกงามๆอีกคือเก่าครับผม
อีกจ้ะ
จูมเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
จูมแบบงามอีกคือเก่าครับ
จ้ะ
อ้ายเพิ่นง่อยตดปวดเลยเมื่อกี้
<laughs> ช่วงนี้ก็จะมีแดงหนาแดงกอเนาะพอได้เล่มเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
โซนทางเมื่อกี้ค่ะก็สิเป็นเห็ดพวกนี้ค่ะพี่น้อง เห็ดปวกก็จักสิพอหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
แดงหนา แม่นพุ่นอีกดอกนึงแม่กิ๊ก
อีกดอกจ้ะ สองตัวละ
สองบ่
แม่นจ้าสาม
แม่กิ๊กยังไปอีกนะจ้า
เมื่อกี้บ่มีหม่องเขา
แม่น โอ้จูมงามเนาะ
แม่นจ้ะนี่ดิอ้ายนี่สาม จ้ะ เฮาบ่พ้อเห็ดปวก เฮาก็เล็มเห็ดอันนี้ไปเนาะ
แม่นครับ
ได้ดอกที่สอง
แดงหนาไปเรื่อยๆ ครับผม จ้ะ บางคนเพิ่นเอิ้นว่าก่อน้อยเนาะ แม่น ก่อน้อย
เป็นเห็ดแดงหนา เพราะว่าเพิ่นก็หนากว่าเห็ดแดงบางหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
มันก็เป็นจูมด้วยจ้ะนี่
อู้ จูมแบบ จูมใหญ่เนาะ เออ
จ้ะ จ้า อีกจ้ะ
ขาหลุด
มีคนมาสูนเพิ่นก่อนบ่
จังหวะ
เพิ่นคือหลุดไวแท้ ว้าว ดอกนี้จังแม่นงามพี่น้อง
จูมงามๆ เนาะ
แดงนะ พูนบานหนึ่งไอ้ มันไปเห็นบานทะเลเลย
โอ้ เพิ่นบ่ นี่เด้อครับ บานใหญ่บานงามเนาะ
จ้า
โอ้ยพี่น้อง
แม่มาเห็นบานทะเลเลย โอ้ เพิ่นกำลังสิซิมตัวนี้
หัวหน้าเพิ่น หาดอกไม้ด้วยเจ้า
อีกจูมจ้า
งามเนาะ
จ้ะ อันนี้อีกตูมหนึ่งจ้า โอ้ เต็มไปเรื่อยเนาะ เอา
โอ้ อยู่ในหก
สองดอกจ้าอยู่นี่
บานงามๆ ครับผม
แม่นจ้ะ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เก็บเห็ดแดงนา ถาซ้ำเห็ดบดขอนออกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ กำลังจมหาหันพ้อแล้วพี่น้อง หันจักสิมีจักดอก
เห็นสามดอกเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น แต่โอ้ย นี่หัวแหลมก็มีอ้าย
โอ้
แม่น
โอ้ เป็นหัวแหลมอยู่นี่บ่เห็นแล้ว
ขาเพิ่น แต่ว่าดอกเสียพี่น้อง เดี๋ยวหัวแหลมเพิ่น
หัวแหลม
หัวแหลม
ดอกน้อย
จ้า มันจักดอกอ้าย มีซ้ำนี่บ่
อีกดอกครับผม เห็ดปวกก็เห็นสามดอกเนาะแม่กิ๊ก
แม่นจ้า
ตัวนี้บ่แม่กิ๊ก โอ้ สูงงามเลยตัวนี้ แม่มาแดงที่เครื่องดีแฮง
เห็ดปวกออกบ่หนาคือน้ำหายาง
แม่นครับ
น้ำหายางก็เจ้าแล้วนะ ตาอ่อนสอน จุ่มนึงจ้ะ หาแต่น้ำปลาธรรมชาติเอาอ้ายเนาะ โอ้ สีงามแฮงจ้ะ
แดงคล้ำๆ เนาะ
แต่ว่าอันนี้เป็นแดงบางเลยนี่จ้ะ เห็ดแดงจ้า อันนี้บานแล้วจ้า
จุ่มงามครับ
จุ่มสวยๆ จ้ะ
นี่ครับผม
เอ้ย ยังกันเนาะอันนั้น
นี่ครับ นี่กันแบบ
ไม่ต้องตัดเลยจ้ะ
โอ้
นี่ก็ไม่ต้องตัด
จูบงามๆอีกเนาะ
จุ่มหนึ่งจ้ะแม่นผีอีกสองไอ้ ของจูมสวยๆจ้ะ
ครับผม
มันติดพง งาใหม่ตก <laughs> ก็อยู่ผมพี่น้องเอ้ย สามตูมหน่อยนะเฮ็ดหยังเนี่ย อ๋อเฮ็ดขี้กระเดือนดง
<laughs>
อีกจ้ะ
ดอกนี้กำลังสิบานเนาะ
แม่นจ้ะ อีกจ้ะ บานจ้า
หนาวๆจักหน่อยนี่เนาะเมื่อกี้เนาะ
เอาบานและเอาตูมจ้ะ
หนาวๆจักหน่อยนี่ออกดีเด้ครับแต่คือคุปีเนาะ
ออกดีจ้ะ แม่น
ดอกนี้
อีกตูมจ้ะ
มีแม่แคะแน่เนาะ
แม่นจ้ะ แต่ยังสวยได้หลาย
เอาอีบานหนึงครับ
บานหนึ่งจ้า
บานกับบานงามๆ
แม่นจ้ะ อีกจ้ะ เพียกดอกง่าย
อู้จูมงามเด้
แม่นจ้ะ
จูมงามเลย
สวยมากเลยจ้า พุ่นนะ สมบูรณ์แบบให้
ปาดพี่น้องนี่
อุ้ย
จูมเฮ็ดแดงหนา
ใหญ่เนาะ
งามคักครับเทิงใหญ่เทิงงาม เอ้านักแห้งบ่แม่กิ๊ก
<laughs> ดอกใหญ่หลายบ่ไม่กิ๊กหนักว่ะบ่แม่นนะรุดมือซื่อๆจ้ะ สองเนาะอย่างนี้เนาะ
แม่นครับ เอาเฮ็ดเผิ่งเขาแค้น
มันก็เห็นเห็ดเผิงดอกเล็กน้อยเนาะ
แม่น
ปู้ดอกใหญ่หนึ่งตัวเนี้ย
เอ้ย
ขาวจูนพูนจ้ะสองเพื่อน ดอกนึงจ้า
สีงามเนาะ
แดงตองคือกันด้วยดอกนี่จ้ะ โอ
จูมสว้ยๆ
จ้ะพี่ไอ้
นั่นบานงามๆบาน
บาน
<laughs> งามอีหลีเด้อครับพี่น้อง
อุ้ย ขาค้างหน่อย
นี่
อีจ้านี่ก็ตูมสวยๆจ้ะเนาะ สามดอกนี่เนาะ
แม่นครับ
อีกจ้า เปิดไปตองออกเห็นงามๆเลยเนาะนะขี้ดินทรายนี่ดินขามันสีขาวงามเลยจ้ะ
แม่น
อีกจ้ะ นี่ ขายาวต้องจิ้มจ้ะ
แพ็คคู่เนาะ
เพราะเราคู่กัน
ใช่
<laughs> น่ารักแห้งจ้ะคู่กัน
แบบสวย โอ้ดอกงามเนาะ
จ้ะ มันก็แม่นไป
แม่น
อยู่ปากหลุมเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ
แต่แม่กินน้อยๆหนึ่งเนาะ
จ้ะ บ่ใช่ปัญหา
เสียงฝนบ่แม่กิ๊ก
จังหวะเด้ออ่ะเอออยู่มันเสียงหยัง บานหนึ่งจ้ะ จูมจ้ะ เสียงฝนอีหลีค่ะพี่น้อง ดอกนี่
ไว้เอาบ่ได้ดอกแม่กิ๊กเอาไว้หั่นนะแม่กิ๊ก
เอ้ย เพิ่นกินบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นกินหนีเหรอเด้
ฝนรินอีหลี
ฝนมาแล้วพี่น้อง เสียงฝนอีหลี
ฝนอีหลีครับบัดนี้ ว่าอยู่ ลอยมาแล้วครับ
เอาคักเอาแน่เนาะ
แม่นครับ
มันเอาเห็ดบ่แม่นตัวนี้ เอาฝนพี่น้อง
ไปครับ
แล้วกันฝนยังบ่ได้เอามาพี่น้อง เอาไว้รถ ฝนกะห้ำ เห็ดกะเพาะบาดพี่น้องเอ้ย ฝนไล่แล้วจ้ะ อยู่นี่สองตูมจ้ะ
ไปเลยพี่
พี่เด้อตูมนึงอ่ะ
เออ
ซ้ำกันเลยเด้
ซ้ำกันเลยบ่
ตูมซ้ำกันอ่ะ เป็นตูมแฝดแต่อยู่คนละที่
เนาะ โอ้ จุ่มงามเลยสอง
ใกล้ๆ กันจ้ะ แดงนะก็มีแต่ตูมสวยๆ เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ ใครแน่แต่เพิ่นรินบ่แห้งเนาะฝนเนาะ
อย่ารินแห้งเด้อฝนเอ้ย เมื่อกี้ก็พวกกิ๊กสิเปียกแม่นหยังเนาะพี่น้อง
งามขนาดนี้
ครับ จุ่มนี่ก็มันพระเอกจ้ะพี่น้อง สวยแฮงจ้ะ โอ้ อีกจ้ะ งามหน่อยเนาะ
แม่นครับ
จูมค่ะ โอ้ ดอกบานจ้ะ
บานแบบงามเลยครับ
ขายาวๆ เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ตากแดดหลายบ่ อันนี้คือสีจืด
ๆ คือหลังเหละแท้ ตัวนี้ปุ่มลูกโคกเนาะ
นี่จ้ะ
ดอกงามครับครับ
งามจ้ะ
โอ้ ดอก
งามๆ จ้ะ
ใครแน่แต่ฝนรินบ่แห้งปานใดเนาะ
จ้ะ ดอกมันจ้ะ อันนี้ได้อาทิตย์สิ มันเห็นบ่ล่ะ
ครับ เห็นบ่ เอาเลย เห็นบ่ เอาเลย เอา เอา
อีกจ้ะ
มันก็บานเพิ่นเนาะ งามเนาะ
เพิ่นอีกสองสามอะไรก็สิ
นี่ล่ะ
มาเลยบ่
มาเลยครับเมื่อกี้
เห็นบ่ล่ะ มาเลย เพราะว่ามันหกนะ วางไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง กะต่าอยู่ไกลจ้ะ ตาเมื่อกี้บ่ได้เอามานำ ถือมานำ
เอาบ่ได้
ดอกนี้เอาไว้ทำเชื้อจ้ะ
ดึงจะเกือบบ่ออกเนาะ เพิ่นชื่อสีก็เดียวกับใบตองแห้ง
จ้ะ
พุ่น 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 พุ่นอีกเด้อ บาน
โอ้
บานงามเนาะ
งามตัวละ ฝนก็รินมาเรื่อยๆ เนาะ
นะครับ ทั้งแดดทั้งฝน เอ้า
นี่ก็จูมงามจ้ะพี่น้อง แต่ว่า
บ่แดงเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นน้ำหอมเด้อครับ ข้าวดินบ่เมื่อกี้
แดงนะอ้าย
อ๋อ
แม่งกินสีเพิ่น
บ่
จ้ะ จุ่มนี่ก็งามๆ เลยอ้าย
แม่น
จ้ะ
งามครับผม
สาวเหล่เนาะ
แม่นครับผม
งามนี่จ้ะ
เพิ่นได้เหือใหม่เบิ่งเนาะ เห็ด <laughs> อยู่หกแน่ครับผม
สองดอกสวยๆจ้ะ
เอา
เมินได้อพี่น้องฝน
ถืกฝนแน่เนาะ
ถืกฝนเพิ่น
ฝนก็หยุดแล้วล่ะครับ มีแดดออกมาแล้วครับพี่น้อง การลุ้นนำแม่กิ๊กไปอีกครับว่า
เต็มแล้ว
ที่ได้หลายปานใดครับผม แต่ว่าตาน่ะเต็มแล้วเนาะ
อันนี้เอาให้
เอา เอาเนาะ
เนี่ย สวยๆคือกันจ้ะ
รุ่นตาสองเนาะสิได้ใส่บ่
จ้ะเพราะว่าถ้าได้ใจเด้อ
<laughs> แม่นมื้อนี้สิได้ใส่บ่
มีบ่ฮู้คือกันพี่น้องว่าสิได้ใส่เอ้ยมีดอกน้อย
แม่นครับผม เอ้า
เป็นจีนที่สวยเลย
โอ้สวยอีดีครับผม
เนี่ย จ้ะบ้านนี้เพิ่นกะหรี่อยู่ใต้
กลมโลโคกเนาะ
จ้ะคุณราคาเพิ่น
โอ้ย งามงามงาม
งามแฮงเลยอะ ต่อกันมาอีกจ้ะ จ้ะ อีกจ้ะ
อืม
เปิดไปตองออกกับสีสวยตัวละเนาะไอ้นี่จุ่มเลยไอ้จุ่มก่อน
อืม เดี๋ยวนะ
นี่
โอ้
เอาได้บ่เนาะจุ่ม จุ่มเอาบ่ได้จ้ะ
โอ้ มันเปื่อยเนาะ
เอาบาน เพิ่นขึ้นบ่ได้นะหากไม้หาดเพิ่นเพิ่นก็เลย
เปื่อยไปเลย
จ้ะ เปิดเอาในอุ้มลูกโคอีกจ้ะ สวยๆหน่อยเนาะ
เอางามเลยครับ
จ้ะ ยังอีกได้อ้ายอยู่ข้างพุ่น นี่จ้ะ
อุ้ยตัวนี้จุ่มงามเลยนี่
นี่จ้ะ
จุ่มใหญ่
นี่ก็งามหลายเนาะ
แต่บานงามเนาะแถวนี้เนาะ
บานสวยๆเมื่อวานเฮาคือบ่เห็นใบตองหลายบ่
<laughs> เป็นฝนแดงๆเนาะ
จ้ะ แน่นๆ แดดส่องหลายเนาะ
เนี่ย
งามเลยจ้ะ
ฝนตกแล้วก็แดดออกพี่น้อง
จ้ะ แดงหนาดอกนี่งามอีกแล้วจ้ะเปิดหน่อยเนาะ
แดงสำๆงามๆเนาะ
จ้ะ กับบานจ้ะ พี่อีกจ้ะ อีกจ้ะ ปาด บานสอนกันเลยเนาะ
แม่นครับ สีงามๆเนาะ
ขาเพิ่น เมื่อกี้ก็บ่เห็นเลยพี่น้อง ดอกจูมเพิ่นเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
แม่นครับ บานกับบานงามๆใหม่ๆครับผม
สวยมากเลยค่ะ อีกดอกจ้ะ
อันนี้ครับผมอีกดอกหนึ่งงาม
จ้ะ
ได้ใส่สองตาด้วยครับ
ตาสองออกงานจ้ะ
ตาสองออกงานได้ซ้ำหนึ่งนะครับ ตาแรกนั้นเต็มครับผม
ไป ปาดดอกนี่สมบูรณ์แบบ
งามครับเนาะ
มันแม่งกินเลยจ้ะสมบูรณ์แบบมากเลยจ้ะ
สองนึกว่าสิบ่ได้ออกงานพี่น้องได้ออกอยู่ครับแต่ว่าก็จักสิหลายปานใดเนาะ
จ้ะ
ลุ้นนำกันไปครับผม โอ้ยสี่ดอกเลยครับนี่ อยู่นี่ครับผม
ยายพอจะตายดอกเดียวว่าสีดอกหนึง
เอาก็เห็นสี่ดอกเนาะ
จ้า
นี่เห็นไว้ตัวไกลๆกันหนึ่งสี่ดอกเนาะพี่น้อง
สอง สามจ้ะ นี่ดอกที่สี่จ้ะพี่น้อง
สี่ดอกครับผม
จ้า
งามครับผม
ดอกใหญ่ๆจ้ะ แต่ว่าโฮมแถวนี่สีสันงามหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แดงดีแฮงจ้ะ โอ้
บานงามขนาดเนาะ
หนาดีเนาะไอ้เนาะ
แม่น
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> อีกว่าจะเกี่ยวไปต่อเกี่ยวดอกเห็ดออกเลยจ้ะ
บ่ทันเข้าสี
บ่ทันเข้าสีบักใหญ่เลยเนาะไอ้เนาะ
แม่น
สีบานนึงไอ้ <laughs> เคี่ยวคักเคี่ยวแน่เนาะค่ะเนาะ
<laughs>
ผงดองเลยจ้ะ เอาเห็ดเผิ้งดอกที่สองของเฮาจ้ะ
เนาะ เป็นเผิ้งดำเผิ้งขาวก่ำเนาะ
จ้ะ ที่สองของมัน สาวแหล่จ้า
ออกห่างๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮิงๆก็เห็น
สองสาว จุ่มแบบงามเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่น
จ้ะ อันนี้แดงกอด้วยจ้ะ งามไหมเนาะไอ้เนาะ
แม่น เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม เอฟซีเบิร์ดสุผู้สุคนครับผม พากลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานกันเลยครับผม
หมานค่ะ วันนี้ค่ะ มาเบิ่งเลยจ้า
หมานคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
นี่ครับผม ไปเบิ่งใกล้ๆครับผม
ก็มีแต่เห็ดแดงกอหน่อยเนาะ
กับแดงหนา
แดงกอแดงหนา หลายแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
ดอกตักออกแตกแอกจ้ะ กะต่านี่เฮาก็ได้ใส่อยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าก็ใส่บ่หลายปานใดเนาะ บ่เท่าเมื่อวานหน่อยเนาะ
แม่นครับผม มีบานนะครับผม
จ้ะ เห็ดแดงหนาคือกันจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดเผิ้ง มื้อนี้เฮาได้สองเผิ้ง เผิ้งเขากำกับเผิ้งเขาแคนเนาะ
แม่นครับผม
สองเผิ้งจ้ะพี่น้อง
เอา
สาวแหล่ก็มีบ่หลายจ้ะ แต่เฮาหมานเห็ดแดงหนาแดงกอนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ถือว่าหมานพูนตาคือเก่าจ้ะพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะ วันที่ 27 ได้เนาะ
แม่นครับผม
27 ตุลาคม 2566 จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเข้าป่าน้องเมฆก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้า ก็เฮาก็หาเก็บเห็ด พวกเห็ดดินเห็ดแดงเนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง ซ้ำเห็ดบดขอนออกได้เนาะ
แม่นครับ
เห็ดปวกเฮาก็บ่หมานจ้ะพี่น้อง หมานแต่แบบนี้ล่ะจ้ะ
เห็ดปวกได้จักดอก สามดอก
แม่นจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม สวัสดีเอฟซีเบิดทุกคนล่ะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม